สวัสดีครับ สวัสดีพลังงานที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ คลิปนี้มาในหัวข้อเส้นทางชีวิตในช่วงนี้จะพาคุณไปที่ไหนนะครับ มาดูพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก่อนนะครับ เป็นพลังงานของคนที่มีโอกาสฟลุกๆในเรื่องการเงินและโชคลาภนะครับ เป็นคนที่เที่ยงตรงชัดเจน และช่วงนี้อยู่ในไทม์ไลน์ที่คุณทุ่มสุดตัวนะครับ ลงแรงไฟทุกอย่าง ไปกับสิ่งที่คุณตั้งอกตั้งใจทำนะครับ เส้นทางชีวิตในช่วงนี้จะพาคุณไปที่ไหนนะครับไพ่ รอบนี้นะครับจะบ่งบอกเกี่ยวกับจิตใต้สำนึกของคุณนะครับ ก็คือคุณเนี่ยจะต้องเคลียร์ในเรื่องการหักหลัง การแบ่งแยก ความแบก ความเหนื่อย หลังจากเคลียร์เรื่องนี้จากภายในได้เนี่ย คุณจะได้เริ่มต้นทำอะไรบางอย่างนะครับ ได้รับมอบโอกาสและอาจจะมีเซนส์สัมผัสได้ด้วยนะครับ อารมณ์เหมือนคุณตายแล้วเกิดใหม่ในร่างเดิมนะครับ สิ่งที่ครูบาอาจารย์อยากจะบอกเพิ่มเติมนะครับ ให้คุณตั้งอกตั้งใจกับสิ่งที่ทำอยู่ ปรับความคิดทั้งที่มองตนเองและมองคนอื่นนะครับ อย่างไม่ตัดสิน สิ่งต่างๆ ทางกายภาพเนี่ยจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงให้คุณเห็นได้เองนะครับ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะครับ ขอให้พลังงานดีๆ และวันดีๆอยู่กับทุกคนครับ